สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสนะครับ มื้อนี้ก็ได้มานำส่งนะครับ รถไถอิเซกินะครับ NT นะครับ 542 นะครับ ขนาด 42 แรงม้านะครับ คันนี้ลูกค้าจัดซื้อเงินสดเลยนะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้โปรโมชั่นแรงๆ นะครับ พิกัดแปลงกะอยู่อำเภอดอนจานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตัวนี้เราก็ได้นำส่งรถกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นว่าบ่เคยขับรถไถนะครับ เฮาก็ได้ทำการแนะนำการใช้งาน บอกทุกระบบนะครับ การถอกการไถนะครับ ไถจั่งใดนะครับ ไถเกียร์ใดนะครับ เฮาสอนกันถึงหน้างานเลยนะครับ สอนจนเป็นนะครับ จั่งหนีจากกันนะครับ สำหรับซื้อรถจากทีมงานเฮาก็ได้นะครับ บ่แม่นขายแล้วป๋าถิ่มนะครับ อันนี้ขายแล้วดูแลต่อนะครับ อันนี้พ่อเพิ่นซ้อมเลี้ยงหางนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพิ่นว่า ภาพอาจสิสั่นๆ แน่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ลืมเอาไม้กันสั่นมานะครับ ต้องขอโทษ FC หลายๆ นะครับ นี่นะครับ ดินแก่นๆ เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาใส่เกียร์ 1 นะครับ ลองเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ยังบ่ทันคล่องเนาะครับเนาะ ก็แนะนำกันไปนะครับ เดี๋ยวคล่องก็ต้องเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ผานก็ยังบ่ทันไถบ่ทันเข้าปานใดนะครับ เพราะว่าเป็นผานใหม่นะครับ มันบ่คมพร้อม แล้วก็ดินช่วงนี้ก็ดินเดือน 3 เนาะ ก็สิแก่นแน่นะครับ เพราะว่าดินบ่ถืกฝนนะครับ จักเทื่อนะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับ ลองใช้งานใบมีดนะครับ บัดนี้ นี่ ต้องลองทุกระบบนะครับ เพิ่นลองดันเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ดันอยู่เกียร์ 1 คือเก่านะครับ หนึ่งกระต่ายนะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ เอาเลย ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์นะครับ 084 นะครับ 027 นะครับ 1772 นะครับ เป็นเบอร์ของ แก๋วๆเชอร์วิสเองนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ บ่ว่าสอบถามรถใหม่นะครับ รถมือสองนะครับ หรือว่าอะไหล่นะครับ เรามีครบวงจรนะครับผม ตัวนี้สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ แต่ว่าในกรณีรถมือสองก็มีมาเป็นช่วงๆ นะครับ แต่ว่ารถใหม่นี่มีเต็มสต็อกเลยนะครับ โทรมาสอบถามก็ได้ หรือว่าอะไหล่นะครับ ของทางเฮาก็มีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อะไหล่แท้อิเซกินะครับ หรือว่าอะไหล่แมสซี่นะครับ เฟอร์กูสันนะครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับ มีนะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่พ่อเพิ่นว่าพอแล้วว่าซั่น เดี๋ยวรถมันสิเก่าก่อน พ่อเพิ่นว่า ไงนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ